อพยพบทที่ยี่สิบ พระบัญญัติสิบประการ พระเจ้าตรัสพระวจนะทั้งสิ้นต่อไปนี้ว่า เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์คือจากแดนทาส ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบน หรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้ดิน ห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหน ให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึงสามชั่วสี่ชั่วอายุคน แต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรา และรักษาบัญญัติของเรา จนถึงนับพันชั่วอายุคน ห้ามใช้พระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไปในทางที่ผิด เพราะผู้ที่ใช้พระนามของพระองค์ ไปในทางที่ผิดนั้น พระยาเวห์จะทรงเอาโทษ จงระลึกถึงวันสปาโต ถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวัน แต่วันที่เจ็ดนั้น เป็นวันสปาโตแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นห้ามทำงานใดๆ ไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้า หรือสัตว์ใช้งานของเจ้า หรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า เพราะในหกวันพระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน ทะเลและสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น แต่ในวันที่เจ็ดทรงพัก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรวันสปาโต และทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานแก่เจ้า ห้ามฆ่าคน ห้ามร่วงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามลักขโมย ห้ามเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน ห้ามโลภหรือบ้านเรือนของเพื่อนบ้าน ห้ามโลภภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือทาสทาสีของเขา หรือโคลาของเขา หรือสิ่งใดๆซึ่งเป็นของของเพื่อนบ้าน ประชาชนทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องและเสียงแตร อีกทั้งได้เห็นฟ้าแลบและควันที่พุ่งขึ้นจากภูเขานั้น ประชาชนก็กลัวจนตัวสั่น ยืนอยู่แต่ไกล พวกเขาจึงกล่าวกับโมเสสว่า ท่านจงนำความมาเล่าเถิด เราจะฟัง แต่อย่าให้พระเจ้าตรัสกับเราเลย เกรงว่าเราจะตาย โมเสสจึงกล่าวกับประชาชนว่า อย่ากลัว เพราะพระเจ้าเสด็จมาเพื่อทรงลองใจพวกท่าน เพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรงพระองค์ และจะไม่ได้ทำบาป ประชาชนยืนอยู่แต่ไกล แต่โมเสสเข้าไปใกล้ ความมืดทึบที่พระเจ้าสถิตอยู่นั้น กฎข้อบังคับเกี่ยวกับแท่นบูชา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า พวกเจ้าได้เห็นแล้วว่าเราพูดกับเจ้าจากท้องฟ้า ห้ามทำรูปเคารพใดๆไว้บูชาเทียบเท่ากับเรา ห้ามทำรูปพระหรือด้วยเงินหรือทองคำสำหรับตัว จงใช้ดินก่อแท่นบูชาสำหรับเรา และบนแท่นนั้นจงใช้แกะและโคของเจ้าเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเป็นเครื่องสนิติบูชา แก่เราและเราจะมาหาเจ้า และอวยพรเจ้าในทุกแห่งที่เราให้ระลึกถึงนามของเรา ถ้าจะก่อแท่นบูชาด้วยศิลาสำหรับเรา ห้ามก่อด้วยศิลาที่ตกแต่งแล้ว เพราะถ้าเจ้าใช้เครื่องมือตกแต่งศิลานั้น เจ้าก็ทำให้ศิลานั้นเป็นมลทิน และห้ามขึ้นไปยังแท่นบูชาของเราทางบันได เพื่อจะไม่เป็นที่อุจาตา